นี่เดี๋ยวเจอ <laughs> เดี๋ยวเจอหูแตก ท่อเงาอะ เฮ้ย โอ้โห อยู่นี่นี่ว่ะไต่ไต่ เดี๋ยวเจอหูแตก บึ้ม เป็นไง หูแตก หูแตก เฮ้ย เฮ้ย ไม่โดนหรอกนะ ผมมาเรียนมา ผมเรียน การจุกมาแล้ว <laughs> โดดข้ามหัวมัมมี่เลยว่ะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ มาเหมือนเดิมนะ คลิปที่แล้วผมคิดว่าผมเกลียนไม่พอนะ ก็เลยมาจัดอีกคลิปหนึ่ง คลิปนี้ก็มาจัดแค่เก้าวินพอ คลิปนั้นดูแบบไม่ไม่ค่อยเกลียนนะ ไม่ค่อยเกลียนสักเท่าไหร่ก็เลยแบบ มาอีกรอบหนึ่งดีกว่า คนน้อยๆแหละมัน คนน้อยๆนี่แหละเกลียนมันดี คนเยอะไม่ไหว อุ้ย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 ไอ้ดูดอีกแล้ว ไอ้ดูดอีกแล้ว เกือบไปแล้ว ไอ้ดูด ไอ้ดูดบังอาจมาก แกทำฉันเจ็บไปหลายคลิปแล้ว โอ้โห นั่นไง เพื่อน เอ้า แล้วเพื่อนไม่ช่วยยิงวะ แม่งเก็บ AGB ผมไปนู่นเฉยเลย What the fuck โอ้ เพื่อน เพื่อนแม่งเห็นแก่ตัวว่ะ หนีไปนู่นแล้ว <laughs> เพื่อนเห็นแก่ตัวไม่ช่วยเรา แถมเอามีดเราไปนู่นแล้ว ไปไหนแล้ววะ เอามีดเราหนีไปแล้ว โอ้วิ่งอย่างไวเลย เก็บมีดเราเราก็วิ่งหนีเฉยเลย เกินสวย เฮ้ยเหลืออีกตัวหนึ่งนี่วะ ตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ มา คลิปนี้ผมจะเล่นแบบดีๆแล้วนะ ท่อเงาเหรอ นี่ไงท่อเงาอะนี่ไงท่อเงาเหรอ เหงาพอไหมเอาไม่ไม่เปิดไม่ได้ โจนเวลเก้าบอกให้ดู สั่นเกินไปอ่ะ <laughs> สั่นแรงไปไง ไป โจนเวลเก้าเหรอ ใครโจรเวลเก้า ไอ้โจรเวลเก้าอีกแล้วเหรอ อย่าบอกนะว่าอยู่ในในห้องนี้ อย่าบอกนะ อ๋อนั่นหนอนเฮ้ยโหดโหดว่ะเฮ้ยเดี๋ยวตัวฟรีตัวฟรี ของชอบเลยตัวฟรีเนี่ย ของชอบเลย ของชอบเลยเนี่ยเนี่ยของชอบเลย เจาะเข้าไป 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 เฮ้ยเมื่อไหร่จะตายวะ อึดจังนี่ไม่ทันหรอกไม่ได้ลาดหรอก ของฟรีเนี่ยผมชอบนะ เฮ้ย เฮ้ย เสียง เสียงตัวล่องหนไหนวะ หนีก่อนดีกว่า รู้สึกว่าไม่ปลอดภัย นะทุกคน ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยฮึบนี่ มาดิ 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 นี่เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอหูแตก เดี๋ยวเจอหูแตก ท่อเงาอะ เฮ้ย โอ้โห อยู่นี่นี่ว่ะไอ้ไอ้ เดี๋ยวเจอหูแตก บึ้ม เป็นไง หูแตก หูแตก อุ้ย บอมอะไรวะ บอมสมัยก่อน แค่ย้อม ย้อมสี มาดิ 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 ยิงรอไว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาตัวหนึ่ง มาตัวหนึ่ง มาตัวหนึ่ง กระเดียนเหรอ กระเดียนเหรอ นี่ไงแตก อัดเข้าไปตรงนี้ ตัวฟรี อัดเข้าไป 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 ขอแต้มก่อน ตัวฟรี ตัวฟรี ระแวงแต่ไอตัวล่องหนกับไอดูดนี่แหละ มา มา ตามมา ตามมาดิครับ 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 อยู่นี่ อยู่นี่ ตามมาดิครับ เฮ้ย โอ้โห การเดียน เกือบไปแล้ว เฉียดไปนิดนึง มีหรือเปล่าข้างบนนี้ ไม่มี ไม่น่าจะมี เอาตัวฟรีก่อน ปั๊มแต้มตัวฟรีก่อน ยิงตัวฟรีก่อน ยิงตัวฟรีก่อน เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อยเลยเพื่อนกู เรียบร้อย แตกไปแล้ว เฮ้ย แม่งโดดมาแล้ว ต่อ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  ตามมาดิ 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 มา เดี๋ยวยิงให้ลอยมา เฮ้ย ไอ้เหี้ยลอยมาจริงว่ะ ลอยมาจริงว่ะ ข้ามหัวเลย กระโดดข้ามหัวเลย มีดักไหมวะ เสียวดัก นี่แน่ นี่แน่ โอ้โห เกือบขึ้นหลังคาโกดังได้ เอ้า เอ้า โดนได้ไงวะ โอ้โห แม่งวิ่งไวขนาดนั้นเลย วิ่งโคตรไวเลยอะ เกิน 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 ป่ะ ผมจะต้องแบบจริงจังละ เดือดไปเปล่า เออ ผีแม่งโคตรไวอ่ะ นี่ผมใช้ AGB นะ ทำไมไกลวิ่ง เออ วิ่ง ทำไมไกล ทำไมวิ่งไวจัง อ๋อ โดดข้ามมาได้ครับผม โดดข้ามมาได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นี่ไง <laughs> ล่อแบบนี้เลยมาดิ เอาไว้ก็ตามมา ถ้าไม่มาก็ตามใจ นี่ไงฟาโล ฟาโลจะเอาฟาโลจะเอา ดูข้างบนก่อน ไม่มีข้างบนไม่มี อยู่คนเดียวก็ได้ อยู่คนเดียวก็ได้ ถ่ายไหมเฮีย แบกคือ แบกคือกระซิบมาแป๊บนึง ถ่ายอยู่ ตามมาตามมา แบกคือ ระแวงหลังว่ะตอนนี้ ระแวงมันมันเกิดหลังอะ กระสุนก่อนดีกว่า ชวบ แน่แน่ไม่มีไม่มี มาทุกคน รอบนี้ผมคิดว่าผมน่าจะอยู่อยู่รอดอยู่นั่นไงแบกคือมาละ ถ้าบอกว่าถ่ายคลิปนี่มาเลยนะ เฮ้ยมาดิตอนนี้เหลือเรา เหลือแค่เรา สองคน เหลือสองคนยิงล่อสักหน่อย ยิงล่อมัมมี่สักหน่อย ไม่ <laughs> ได้เฉย โคตรแม่น ตรงไหนตรงนู้นมีฟรี ตรงนู้นมีฟรี เฮ้ยมานี่มานี่มานี่แล้ว มานี่แล้วมานี่แล้ว มาดิขึ้นได้ก็มาขึ้นได้ก็ขึ้นมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเกือบ ต่อต่อต่อหนีก่อนไอ้ดูดไอ้ดูดหวังว่าจะไม่เจอไอ้ดูดนะ หวังว่าจะไม่เจอไอ้ดูดนะ ตรงนู้นไม่มีดัก เราสามารถที่จะกระโดดข้ามไปได้ แต่ตอนนี้เรายังไม่โดดเฮ้ย รู้สึกว่ามาหลัง รู้สึกว่ามาข้างหลัง ใส่กระสุนให้พร้อมใส่กระสุนให้พร้อมแล้วก็ยิงไป แล้วก็ยิงไป ยิงไป ยิงไปโอ้โหแม่งยังตบ มันไม่กระเด็นวะเออทำไมไม่กระเด็นวะ แต่เวลาเราโดนยิงทำไมมันกระเด็นวะ งงวะ มันสตันเฉยๆอะเมื่อกี้ หรือว่ามันติดหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ ท้อเลย <laughs> ท่อในท่อใช่ไหม อุ้ยแรงแรง อุ้ยแรง แรงจริงแรงจริง ขนาดแค่โดนไม่โดนจังๆเลือดลดเกือบครึ่งละ ทำไมสี่รูคนอื่นแม่งแรงกันจังวะ สี่รูเราแม่งกระจอกง่อยๆโคตรๆเลย ป่าเราไปลุ้นกันบนตึกนี่ว่าว่าจะมีคนเป็นหรือเปล่า ผมว่าแบกือเป็นแน่นอน ไม่ให้หรอกไม่ให้หรอก ไม่ให้หรอกนะเฮ้ย เฮ้ยหนีก่อน ฉันจะพาเธอลอย ขึ้นมาเฮ้ยอุ้ยโอ้โห เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วแบกือ โอ้ย ดักอีกแล้ว นี่ไงเอาไม่โดนเอาไม่โดนอีก นี่ไงเอาไม่โดน อึดอึดเกิน อึดเกินคำบรรยาย แบกืออีกแล้ว รู้ได้ไงว่าผมจะขึ้นไปข้างบนเนี่ยอย่าบอกนะเปิดโปรเปิดโปรเดาทางนี่ไงเอาไม่โดน โอ้โห แม่งสี่รูพร้อมกันสองนัดเลย โอ้โห เอายากเอายาก เดี๋ยวผมไปโยนระเบิดแป๊บนึง เอายากนักใช่ไหมเอายากนักใช่ไหมต้องเจอ ต้องเจอ อ้าว ระเบิดแม่งร่วงข้างล่างเฉยเลย เฮ้ยลงไปแล้วตัวหนึ่ง โดดลงมาโดดลงมา โดดลงมา โอ้โหแม่งลอย ทำไมธนูแม่งแรงจังวะ ยิงดังปังปังปังอะ ฮันแน่ฮันแน่ไม่รอดหรอก ฮันแน่ไม่รอดหรอก เฮ้ยไปไหนแล้ววะ สวย ธนูเขายิงแรง ยิงโคตรแรงเลย ธนูเราแม่งโคตร โคตรกระจอก มาห้องนี้ไม่มี AGB เลยว่ะเออมีแต่เรามีอ่ะโคตรโคตรโหดอ่ะ มามาไปลุ้นกันข้างบนดีกว่าว่ามีคนเป็นไหม เอาผมเป็นว่ะ โอ้ยทำไมไม่กันไว้วะ อุ้ยโอ้โหโอ้โหรู้สึกว่าจะมีครับผมจะมีนิวเคลียร์มาลูกหนึ่ง แล้วก็ครับผมโดนอีกนัดหนึ่งคือจบข่าวครับผม นั่นไง เรียบร้อย เฮ้ยตรงนี้มี ตรงนี้มี ตรงนี้มี เฮ้ยไม่โดน เฮ้ยไม่โดน นี่ไงแตก เฮ้ยไม่ได้แดกหรอก ไม่ได้แดก โอ้โห เต็มเต็มกระบาลเลย เอ้า เอ้าเดี๋ยว ทำไมกดปาระเบิดเฮ้ย AGB มีตัวหนึ่งว่ะ เฮ้ยหนีหนีหนีเฮ้ยมันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว หนีไม่ได้หรอกเราต้องไวกว่า เราต้องไวกว่ามัน ไปไหนไปไหนพ่อหนุ่ม นี่ไงแตก เรี <laughs> ยบร้อยเลย เฮ้ยเหลือแบ็คกือว่ะ เรียบร้อยแบ็คกือก็ไม่รอด ไอเราก็ไม่รอดเลย เล่นยากจริง ผมบอกเลยว่าเล่นยากจริงคือมัมมี่เขาโหดโหดกันมากเลย ต่อให้เรามีของเกรียนขนาดนี้ถ้ามัมมี่แม่งร่วมมือกันก็ จบข่าวผม เดี๋ยวผมดันข้างล่างไว้ดีกว่า ดันไม่ให้ลงดันไม่ให้ลง ไม่ให้ลง ไอเชี่ยเป็นหรือเปล่าวะ อยู่ข้างหลังแบบนี้ โอ้ระแวงหลัง ระแวงหลังแป๊บนึง เฮ้ย เฮ้ย เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วต้องหลบแบบดิจิตอล ดูซิว่าเราจะรอดไหม ฮะแน่ผมได้เอ้าไม่ได้นี่หว่า เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงหายใจเหมือนได้ยินเสียงหายใจ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ เหมือนได้ยินเสียงหายใจข้างบนเมื่อกี้ เลยโดดลงมาก่อน นี่แน่นี่แน่ เฮ้ยเฮ้ยไม่โดนหรอกนะ ผมมาเรียนมาผมเรียน การจุกมาแล้ว โดดข้ามหัวมัมมี่เลยว่ะ โหดจริง เก่าจริงเก่าจริง รอเฮ้ย ตัวลงหน ตัวลงหน เฮ้ยมีหรือเปล่าวะยิงดักไว้ก่อน ยิงดักไว้ก่อนดักไว้ก่อน ระแวงระแวง หวาดระแวงคิดมากไปหรือเปล่าหมอ มีหรือเปล่าข้างในไม่มี ข้างล่างมี ข้างล่างมี เฮ้ยข้างบนมีข้างบนก็มี เฮ้ย ข้างๆเราก็มี ใครไวกว่าใครจะไวกว่ากัน มาดูมาดูกันเลย ใครจะไวกว่า แม่งเกิดข้างหลังหรือเปล่าวะ ระแวงแต่ข้างหลังเนี่ยแหละตอนเนี้ย อยู่คนเดียวนะ อยู่คนเดียว เฮ้ยเดี๋ยวมันก็มาแล้วเดี๋ยวมันก็มา เอ้าล่วงชิบหายละหนีก่อน อยู่ในกรงไม่ได้ <laughs> อยู่ในกรงไม่ได้เรียบร้อย นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เฮ้ยเดี๋ยวกระสุนหมด เอ้าบักดูด โอ้โหแม่งจังหวะดูดแม่งได้ว่ะ จังหวะดูดแม่งได้เลยอ่ะ ไปอยู่ตรงขอบพอดีนะแล้วมันก็ดูด เลยโดนสอยมาซะ มันอยู่ไหนวะอีกตัวหนึ่ง โดนหลอยตูดเลย ไหนอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยมันมันเดี๋ยวมันก็โดดมา นี่แน่นี่แน่ <laughs> สั่นไม่ทัน โอเคครับคลิปนี้ก็แค่นี้ก็แล้วกันไม่มีคลิปต่อไปละ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ